โอเคผมมาอัดต่อจากคลิปเมื่อกี้นี่แหละลง อาจจะลงเรื่อยๆกันนะฮะ ซึ่งคนนี้เขามีเขาเรียกว่า มีเซตครบเซตนะ ไปเรามาเปลี่ยนชุดเกราะเขากัน ชุดเกราะเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถือว่าฟูลนะ เป็นคลิป กี่คลิปแล้วเนี่ยกี่ part ยังไม่รู้เลย เอ้ยเดี๋ยวนะมัน มีปืนนี่ใช่ป่ะ งั้นผมเปลี่ยนเป็นปืนนี้แล้วกัน เพราะว่าผมมี skin ปืนไงประเด็นคือผมมี skin ปืนด้วย เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไป สอนพี่สาว <laughs> วิ่งในเกม ถ้าพี่จะวิ่งพี่กด shift นะ shift ตัวนี้ วิ่งไม่ต้องใช้แต่บัตเอ็ม
ตัวนี้ว่ะ
ใช่กดเลยลองกดดู เห็นไหม ผมพูดถูก
โอ้
อันนี้ล่อคนชัดๆเลย ผมไม่รู้ว่าสกอร์นี้มีกี่คนแล้วนะแต่ผมก็ยิงไปละ12 นัด 24 นัด เราเป็นอยากลองเป็นพี่ใน MJ ดู โอเค ผมเปลี่ยน เฮ้ยทำไมผมเจอ AirDrop เยอะจังวะเมื่อกี้ก็จุดหนึ่งอะจุดที่ผมถ่ายแรกๆ อัดต่อเลยเพราะว่ามัน10 นาทีจริงอะ มันไม่คุ้ม จัดมาต้องจัดให้คุ้ม มีที่อัพปะนะ อัพมีหรือเปล่า ตอนนี้ผมต้องการที่อัพมากเลยตอนนี้เหมือนมีคนนะตรงเนี้ยเหมือนมีคน เห็นคนละเห็นคนละเห็นคนละ เห็นคนละเมื่อกี้เห็นมันเห็นคนละ แต่ว่าที่ผมมาเนี่ย ผมต้องการหาของ เหมือนคนอยู่แถวๆนี้แหละผมว่า เพราะมีคนเดินจริงๆอ่ะแถวนี้ แต่เขาหนีเร็วนะ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ อะไร ตำแหน่งวงใช่ปะ โอเคตำแหน่งวงนะฮะ แต่สิ่งที่อยากได้มากกว่าตำแหน่งวงคือ ที่อัพชุดเกราะ เห็ดจากอนาคต เห็ด EXP นะฮะ เจอคนมา โอ้โห เกือบตายครับผม คนนี่แหละผมว่าคน แต่อยู่ในขั้นอัปเดตพัฒนา
บอกดูหน่อยนะครับ
ฮะ พี่ทำอะไร เอ้ยเชี่ย ดับเบิลลาด โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่า อาจจะมีคลิปที่ผมบอกไปในคลิปแรกๆนะคือมีคนแฮ็กเฟซผม แล้วก็แฮ็ก ID ผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อของเกม นะครับ ฝากไปถึงคนที่แฮ็กด้วยผมไม่ยุ่งนะแต่ว่าที่ผม ไม่ได้พูดในคลิปไม่ได้พูดในวันก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะตอแยแล้วนะฮะ โอเค อย่าแฮ็กอีกแล้วกันนะผม เพราะว่าถ้าแฮ็ก ถ้าคุณโดนด่าจากถ้าคุณโดนด่าจากผมคุณชอบไหมผมอยากถามแค่นั้นแหละ ชอบหรือเปล่าเวลา แบบไปเปลี่ยนชื่อเขาเนี่ย เขาอารมณ์ดีกับคุณหรือเปล่าที่คุณไปเปลี่ยนเนี่ย ฝากไม่คิดด้วยนะครับก็ ถือว่าผมเล่นเซิร์ฟให้เนาะตอนนี้พี่สาวผมก็น่าจะเปลี่ยนเกมแล้วนะก็คงช่วยไม่ทัน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ นะฮะเท่าที่ทำได้เลย ขอบคุณที่รับชมรับฟังสำหรับนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปให้ไกล โอเคครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ มีเพียงแค่นี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย